สวัสดีครับ ผมบุ๊คนะครับ อาชีพเป็นตัวแทนประกัน เป็นคนทำงานหนักมาก แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยผมเป็นแผลที่จมูก มันเกิดอาการบวมขึ้น ผมก็เลยไปหาหมอที่คลินิกแถวบ้าน หมอเขาก็ให้ยาแก้แพ้ ให้ยาแก้อักเสบมาทาน ผมทานไปเจ็ดวันเนี่ย อาการก็ไม่หาย แล้วก็บวมมากขึ้นด้วย ผมก็เลยตัดสินใจไปที่โรงพยาบาล หมอที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็บอกผมว่าผมเป็นเริมหรือว่างูสวัด เขาก็ให้ยาแก้แพ้แก้อักเสบมาอีกชุดหนึ่ง แต่ว่าผมทานยาที่โรงพยาบาลเนี่ย นอกเหนือจากอาการไม่ดีขึ้น ยังมีอาการบวมที่ลามมากขึ้น จากใต้ตาเนี่ย บวมไปที่ตา แล้วก็จากใต้จมูกเนี่ยลามไปที่ปาก แล้วก็เริ่มเป็นแผลพุพอง แล้วก็เป็นสะเก็ด เครียดมากเลย วันหลังๆเนี่ยอาการนอกจากไม่ดีขึ้นเนี่ยผมมีอาการไข้ นอนโทรมอยู่บนเตียงทั้งวันเลยนะครับ สองวันเต็มๆ แล้วพอดีมีลูกค้าประกันของผมเนี่ยนัดผมไปนำเสนอแผนประกันผมก็อาย เพราะว่าหน้าทั้งบวมแล้วก็มีแผลพุพอง มีสะเก็ดเต็มหน้า ลูกค้าประกันเนี่ยเขาสังเกตเห็น เขาก็แนะนำสมุนไพรหนึ่งในสยาม ก็เลยเดินไปหยิบสมุนไพรหนึ่งในสยาม เอามาให้ผมสองกระปุก เขาบอกผมให้ลองไปทานดู ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ เพราะว่าผมทานยาหมอมาแล้วสองชุดแล้ว ทั้งที่คลินิกทั้งที่โรงพยาบาลเนี่ยยังไม่หายเลย พอดีตอนนั้นเนี่ยผมทานยาหมอที่โรงพยาบาลหมด ผมก็เลยเริ่มมาลองทานสมุนไพรหนึ่งในสยามดู แค่สองวัน อาการบวมที่หน้าก็เริ่มยุบลง แล้วก็แผลที่เป็นสะเก็ดเนี่ยแผลก็ค่อยๆแห้ง แล้วหลังจากนั้นผมก็ทานต่อเนื่องมาประมาณเจ็ดวัน หน้าผมเนี่ยเกือบเป็นปกติเลย เหลือแค่รอยแผลเป็นรอยดำนิดหน่อยบนหน้าครับ บุ๊กก็อยากแนะนำนะครับว่าคนที่มีอาการเหมือนบุ๊กเป็นอาการแพ้หรือว่าอาการเริมงูสวัดเนี่ยอยากให้ลองทานสมุนไพรตัวนี้ดูหนึ่งในสยาม ทานแล้วเห็นผลเห็นผลจริงๆภายในเจ็ดวัน แล้วนอกเหนือจากอาการงูสวัดที่ได้เห็นความมหัศจรรย์ของสมุนไพรตัวนี้ มีผลอื่นๆที่บุ๊กได้เห็นด้วยตัวเอง เช่นอาการเพลีย เนื่องจากบุ๊กเนี่ยเป็นคนนอนน้อย จะเพลียอยู่ตลอด หลังจากทานสมุนไพรหนึ่งในสยามเนี่ยอาการเพลียปวดตัว อาการล้าของของบุ๊กเนี่ยก็หายไป สมองก็สดใส สามารถพูดคุยกับลูกค้าประกันได้ดีขึ้น งานของบุ๊กก็ดีขึ้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมีอาการเส้นผม บุ๊กเป็นคนที่ผมร่วงเยอะมาก หัวเนี่ยล้านไปครึ่งกระหม่อม หลังจากทานสมุนไพรตัวนี้บุ๊กสังเกตเห็นว่าผมของบุ๊กอะร่วงน้อยลง แล้วก็เริ่มมีไรผมให้เห็นตามแนวเส้นผม ซึ่งอันเนี้ย บุ๊กประทับใจกับสมุนไพรหนึ่งในสยามมากนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่บุ๊กสังเกต เรื่องบนเตียงของผมเนี่ยจะไม่ค่อยมี เพราะว่าน้องชายของผมเนี่ยแข็งตัวยาก หลังจากทานสมุนไพรตัวนี้ไปเจ็ดวัน ผมรู้สึกว่า เลือดลมของผมเนี่ยดีขึ้น การแข็งตัวง่ายขึ้น แฟนผมก็วาวุ่นเลยทีนี้ครับผม